วันนี้เราบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยไปยังสนามบินฮาเนดะโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น กับสายการบิน Japan Airlines นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในเครื่องบินกัน ตอนที่เรานั่งเครื่องบิน แล้วก็การให้บริการต่างๆ ให้คำแนะนำต่างๆ รวมถึงการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มภายในเครื่องบิน ซึ่งวันนี้เราบินในชั้นธรรมดาหรือ Economy Class จะให้การบริการเป็นยังไงบ้างจากสายการบิน Japan Airlines นะคะ แล้วก็เรานั่งเบาะริมหน้าต่างด้วย ในบางครั้งบางคราวเราก็ได้ชมวิวที่อยู่ด้านล่างไปด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าบรรยากาศภายในเครื่องบินที่เรานั่งไปในไฟล์นี้หรือในเที่ยวบินนี้จะเป็นยังไงบ้าง กับสายการบิน Japan Airlines ค่ะ
ตรงที่นั่งของพวกเรานะคะ วันนี้เรานั่งชั้นธรรมดาหรือ Economy Class เบาะนั่งเขากว้างขวางนะคะ สายการบิน Japan Airlines เบาะกว้างค่ะ แถวที่นั่งก็จะเป็น สองสี่สอง นะคะ แล้วก็เบาะกว้าง เครื่องบินเอ่อเป็นเครื่องบินอะไรคะ เครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดขีดแปดนะคะ แต่ดีสะอาดสะอ้านด้วยแล้วก็กว้าง คนขายาวเนี่ยเห็นไหมคะ ยังมีที่ว่างเลย นะคะ แล้วก็ที่เบาะนั่งของเราก็จัดเตรียมไว้แล้วก็จะมีหมอน มีผ้าห่มนี่ค่ะ ซักมาสะอาดเลยใส่ถุงมาอย่างดี แล้วก็มี ชุดหูฟังนี่ค่ะ ก็แพ็คใส่ถุงมาอย่างเงี้ยค่ะ ทำความสะอาดมาเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็พอเครื่องขึ้นไปได้สักพักหนึ่งตั้งลำได้แล้ว พนักงานเขาก็มาแจกนี่ค่ะ เป็นผ้าเย็น เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดไม้เช็ดมือนะคะ ต่อไปก็คงกำลังจะ เสิร์ฟเครื่องดื่มหรืออาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มีเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ อยากดื่มอะไรเขาก็มีเมนูมีรายการเครื่องดื่ม มาให้เลือก แต่ตอนนี้เราก็เลือกดื่ม ชาเขียวเย็น แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วเขาก็มีของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยนะคะ
มองลอดหน้าต่างเครื่องบินออกไปชมวิวนะคะ เนี่ยเครื่องบินบินขึ้นมาสูง ไม่รู้ระดับความสูงเท่าไหร่ตอนเนี้ย แต่มองลงไปข้างล่างนะคะ เราดูในแผนที่ เขาบอกว่าตอนนี้บินอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศเวียดนามนะคะ
จากแผนที่ด้านหน้าเรานี่นะคะ เครื่องบินอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ถัดมาตรงนี้เราจะเห็นเป็นชื่อดานัง แล้วก็ฮอยอันนะคะ เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศเวียดนามนี่แหละค่ะ แล้วก็ที่ดานังใกล้ๆกับฮอยอัน นะคะ ดูจากในแผนที่ที่จอด้านหน้าเรานะคะ บอกว่าตอนนี้เรากำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าดานังประเทศเวียดนามค่ะ โอ้ยดูค่ะมองลงไป วิวสวยมากเลย ทะเลนะคะ ตอนนี้มีอาหารมาเสิร์ฟเลยนะคะ เป็นอาหารเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ อาหารที่เสิร์ฟในชั้นธรรมดาหรือ Economy Class นะคะ ในกล่องเนี้ยจะเป็นข้าวกับปลาราดซอสอะไรสักอย่างหนึ่งเรายังไม่เปิดดู ส่วนเครื่องเคียงอื่นๆมา เห็นมีสลัด มีขนมหวาน มีผลไม้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เครื่องดื่ม อยากดื่มอะไร ดื่มเบียร์ ดื่มไวน์ ดื่มชา หรือน้ำผลไม้ต่างๆ ก็มีให้เลือกได้นะคะ แต่เนี่ยที่เขาเสิร์ฟมา ประมาณนี้ค่ะ มาดูอาหารกันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นปลา ราดซอสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กับข้าวค่ะ อย่างที่เราเปิดออกมาแล้ว ตรงนี้ที่ห่อในถุงพลาสติกมาก็จะเป็นนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่กระดาษกันเปื้อนแผ่นใหญ่นะคะ และก็อันนี้จะเป็นตะเกียบนี่ค่ะ อันนี้คือตะเกียบ แล้วก็เราตั้งข้อสังเกตนะคะว่า อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนี่ค่ะ มีมีด มีส้อม มีช้อน เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามที่เรานั่งเครื่องบินมาเนี่ย ไม่ว่าสายการบินอะไรก็ตาม ถ้าเรานั่งในชั้นธรรมดาหรือ Economy Class เนี่ย จะไม่มีการเสิร์ฟอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร มีมีด มีช้อน มีส้อมที่เป็นสแตนเลสอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ นี่คือข้อสังเกตที่เราสังเกตว่าสายการบิน Japan Airlines เนี่ยแตกต่างจากสายการบินอื่นๆนะคะ แล้วก็อาหารเขาก็ดูน่าทาน เนี่ยเสิร์ฟมาเยอะแยะหลายอย่างนะคะ นะคะ ทานข้าวกันนะคะ ตอนนี้เราทานอาหารแล้วก็สิ่งที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยเกือบจะจบแล้วนะคะ ข้าวกับปลาแล้วก็มีผักด้วย ก็อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ใน แก้วเนี้ยถ้วยเนี้ยก็จะเป็นน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่น ก็อร่อยนะคะ และข้างล่างสลัด สลัดรวมนะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกัน และในถ้วยนี้ก็เป็นสลัดอีกชนิดหนึ่งเขาทำมา และดูด้านนี้ค่ะ อันนี้คล้ายๆกับเส้นบะหมี่นะคะ แล้วก็ซอสนี่เอ่อ บอกไม่ถูกว่ารสชาติยังไง แต่ก็อร่อยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีผลไม้ตบท้ายด้วยไอศครีมค่ะ โอ้โห เอ่อบอกได้เลยว่าของสายการบิน Japan Airlines ที่เราบินจากกรุงเทพไปฮาเนดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะ เอ่ออาหารในชั้นธรรมดาหรือ ชั้น Economy ก็ไม่เลวนะคะ แล้วก็รสชาติอาหารเขาดีมากๆเลย นะคะ หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังมีอะไรมาเสิร์ฟพวกเราอีกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเค้ก ค่ะ ประมาณอย่างนี้ นะคะ พร้อมกับผ้าเย็น ผ้าเช็ดมือเช็ดปากอะไรประมาณนี้ โอ้ยบริการดีงามค่ะ สายการบิน Japan Airlines นะคะ